มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฉลยแล้วอายุที่แท้จริงรูปสลักโบราณกลางป่าดงใหญ่ หลังจากกรณีชาวบ้านไปหาเห็ดบนเขาแล้วไปเจอศิลาแกะสลักโบราณ อยู่บนเขากระเจียวตำบลลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วมีคนนำภาพไปโพสต์สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งแต่ละคนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากล่าสุดนายสุทธินันท์พรหมชัยนักโบราณคดีประจำอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งได้เดินทางไปสำรวจภาพแกะสลักหินดังกล่าวแล้วนะคะ เบื้องต้นพบว่าภาพดังกล่าวมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หก เมตร มีร่องรอยการแกะสลักกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร ความสูงของเศียร ยี่สิบห้า เซนติเมตร ช่วงไหล่ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ยังไม่สามารถระบุอายุของภาพได้ค่ะ ซึ่งจะต้องรอสำรวจหลายด้าน ขณะผู้ที่มีความรู้หลายคนออกมาโพสต์ว่า น่าจะเป็นภาพของพระนางสิริมหามายาหรือว่ามายาเทวี เป็นพระมารดาของพระโคตมพุทธเจ้า พระศาสดาของศาสนาพุทธ และเป็นพระเชษฐภคินีของพระมหาประชาบดีโคตมีเถรี ภิกษุณีรูปแรกในพระพุทธศาสนา แต่บางคนไม่เชื่อว่าเป็นของโบราณค่ะ นายอิสริยะ สิริสุทโธเจ้าหน้าที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่กล่าวว่าส่วนตัวคิดว่าภาพแกะสลักหินที่พบน่าจะเป็นฝีมือของพระที่ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือประมาณ สามสิบ ปีที่ผ่านมาบริเวณดังกล่าวเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์หลังจากมีการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติสำนักสงฆ์ได้หายไปด้านนางสำเนียงอายุ ห้าสิบหก ปี เป็นคนบ้าน โนนดินแดงนะคะเป็นคนเก็บเห็ดที่มาพบหินแกะสลักดังกล่าวเล่าว่าเคยขึ้นมาเก็บเห็ดบริเวณนี้เป็นประจำทุกปีแต่เพิ่งมาเจอเป็นรูปหินรู้สึกตกใจแล้วก็ดีใจที่ได้เจอถึงแม้ว่าภาพนี้จะมีอายุเท่าไหร่ก็ตามพวกตนก็จะนับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ